กรณีอุด proximal ฟันหน้าใช้ pre contour band ก็คือพวก sectional ดีกว่า Mylar strip ไหมครับ ก็เดี๋ยวให้หมอตองตอบละกันฟันหน้า เดี๋ยวใครมีคำถามจะหลังไมค์เอาไว้หลังไมค์ทีหลังเท่าดีเดี๋ยวขอตอบหน้างานก่อนมีคนหลังไมค์มาถาม
ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ เราต้องเข้าใจว่าตัว Mylar เนี่ย มันค่อนข้างทำให้ตัว contact มันเป็นแนวตรงนะครับ กับตัว Pre contour เนี่ย contact มันเป็น point contact หรือมันไม่ได้broad ขนาดนั้น ซึ่ง แต่ถ้าเกิดเราอุดด้วยการใช้ Mylar แล้วเราอยากทำให้มันเป็น broad contact อะแต่อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้เรียบเนียนด้วยอะมันก็คงไม่เกิดนะครับ อย่างผมจะเลือกใช้ตัว Pre contour มากกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ทำตามตัว anatomy เดิมของฟันซี่นั้นแล้วกันจะค่อนข้างทำง่ายกว่า ถ้าเกิดใช้ตัว ที่เป็น Mylar เนี่ยครับก็อาจจะต้องมีเทคนิคในการ pull composite นิดนึงด้วย
ครับก็คือถ้าเอาง่ายใช้ pre contour นะครับแต่ว่า Mylar ก็ไม่ได้แย่ถ้าคุณหมอ pull เป็นนะครับส่วนตัวก็เลือกใช้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเทคนิคการ Mylar pull มันสามารถทดแทนบางอย่างที่ตัว pre contour ให้ไม่ได้นะครับ